สวัสดีครับผมนิว มนต์พระกาฬนะครับวันนี้ครับเป็นวันดีนะฮะผมเนี่ยจะมาดูพระอยู่หนึ่งพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์พระของหลวงพ่อกวยชุตินทโลแห่งวัดโฆสิตารามนะครับ ก็พระพิมพ์นี้จะมีค่อนข้างทั้งหมดหลายเนื้อเลยทีเดียว ซึ่ง พระพิมพ์นี้นะครับผมจะขออธิบายก่อนเลยว่า เป็นพิมพ์พระสมเด็จปกโพหลังยันกะระสติครับองค์นี้มีความพิเศษยังไง ครับพระองค์นี้นะครับเราสามารถใช้แทนพระสมเด็จปกโพได้เลยพิมพ์ใหญ่องค์นี้จะเป็นพิมพ์กลางหลังยันจะเป็นกะระสตินะครับ ซึ่งคุณวิเศษของพระองค์นี้นะครับจะช่วยบรรเทาทุกข์หรือว่าชีวิตในครอบครัวจะร่มเย็นเป็นสุขเปรียบเสมือนคุณเสียเงินซื้อพระแพงๆ อย่างเช่นปกโพ9ใบอันนั้นเป็นยอดฮิตติดชาร์ตอยู่แล้วแพงแน่นอนปกโพ9ใบแต่สมเด็จหลังยันกะระสติที่ผมจะนำมาให้ทุกท่านดู นะครับเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ที่หน้าจอนะครับพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ที่ใช้พุทธคุณได้ดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งโดยจะมีเนื้ออิทธิเจเนื้อผงพุทธคุณผสมผงน้ำมันก็มีนะครับเนื้อขาวๆนิยมสุดต่อมาเมื่อปี 2515 ก็มีการนำเนื้อที่เหลือเพิ่มเติมเนี่ยนะครับมากดพิมพ์อีกทีหนึ่งซึ่งจะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อผงน้ำมันนี่ก็จะแบ่งแยกเป็นพระพิมพ์ต่างๆโดยรวมไปถึงแหวกม่านพิมพ์ต้อพระสมเด็จพุทธกวักพระสมเด็จปกโพหลังยันกาลสติและอื่นๆอีกมากมายนะครับพระพิมพ์นี้เนี่ยมีความสวยนับว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณแรงนะครับสามารถใช้แทนพระสมเด็จปกโพ9ใบได้เลยอย่างที่ผมบอกนะครับทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโลนั้น ท่านได้ลงอาการ32เสกกำกับพระคาถาอย่างเข้มขลัง นะครับอย่างเข้มขลังเลยไม่ว่าจะเป็นมนต์จินดามณีมนต์เรียกคนเรียกของ ไม่ว่าจะเป็นการเสกสำทับด้วยมนต์คาถาขุนแผนเสกสำทับด้วยมนต์จินดามณีเสกสำทับด้วยมนต์ พระศิวลีนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับในแต่ละรุ่นของหลวงพ่อเนี่ยไม่ต้องไปมองว่าพระหลักร้อยจะไม่มีพุทธคุณเราจะมองตรงที่พุทธคุณมาก่อนราคาเสมอ นะครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นพระเครื่องของหลวงพ่อนะครับหากจัดว่าเป็นรายการที่หายากแล้ว นะครับจะมีรายการสากลนิยมและยังไม่สากลก็มีนะครับเราเลือกเล่นได้เฉพาะพระแท้เท่านั้นนะครับผมนิว มนต์พระกาฬขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณมากครับ